เพราะฉะนั้นคนดีอย่างนี้พวกเราคนเสื้อแดงต้องมาปกป้องตั้งใจนะครับพี่น้องครับ เอาละครับผม
คนเสื้อแดงครับบอก ท่านทักษิณดีขนาดนี้ เราต้องช่วยกันออกมาปกป้องนะคนเสื้อแดงต้องช่วยออกมาปกป้องท่านทักษิณทำสามสิบบาทรักษาทุกโรคตามปราบปรามยาเสพติดเด็ดขาดท่านทักษิณเป็นคนดีขนาดนี้เราต้องช่วยเอามาปกป้องนะครับเย้ปลุกม็อบแล้ว <laughs> นะคนเสื้อแดง นะปลุกม็อบมาชนกับปอทนะ ม็อบปอทก็มาขับไล่ทักษิณไม่ได้ขับไล่เดี๋ยวมาทวงถามอยู่ว่าทักษิณอยู่ไหนทักษิณต้องออกมาติดคุกนะเออนะครับมาวุ่นวายกันเลยแบบ <laughs> วุ่นวายม็อบชนม็อบนะฮะตอนนี้นะกลายเป็นว่าไม่ได้ชนม็อบหรอกแต่ว่า มันดูทรงแล้วมันแบบ ไม่ไหวนะ เออ นะครับจะมาวุ่นวายแบบเดิมอีกเหรอแบบม็อบเสื้อแดงม็อบเสื้อเหลืองออกมาชนกันอีกหรือเปล่านะ เออจะนำไปสู่การรัฐประหารอีกหรือเปล่านะว่าดูม็อบตอนนี้ก็ ไม่ค่อยมีพลังเท่าไหร่ละครับม็อบตอนนี้อืม นะ เออคือมันไม่ได้มีแบบ เหมือนตอนที่สมัยสนธินำมานะอืมสมัยสนธินำโอ้โหม็อบนี่เยอะมากนะแต่ ม็อบคปทอปอทมันก็ไม่ได้แบบคนเยอะอะไรมากมายขนาดนั้นนะนะ อืมแต่ว่าก็ไม่ได้ว่า อันนี้นะก็ก็ อันนี้ สนับสนุนเขานะในการที่จะ มาตามล่าความยุติธรรมแค่นั้นเอง แต่ว่าคนไม่ค่อยเยอะนะครับเพราะว่าเพราะคนเมื่อยล้าหมดแล้วนะคนไม่อยากออกไปม็อบถึงแม้ว่าจะเห็นด้วยก็ตามเถอะนะครับถึงแม้ว่าจะ เอ่อเห็นด้วยในการที่จะมาออกว่าความยุติธรรมในไอ้ทักษิณไม่ติดไม่ติดคุกเนี่ยนะ แต่ว่าคนไม่ออกมาแล้วนะคนขี้เกียจคนอยู่บ้านดีกว่า นะครับไปทำอะไรมันได้นะอืมมันเป็นนักโทษเทวดาขนาดนั้นขนาดกล้องวงจรปิดยังเสียได้คิดดูสิเสียทั้งชั้นนะคิดได้ยังไง เออ นะกลายเป็นเรื่องแบบโอ้โห เออถึงแม้เราจะรับไม่ได้ก็เถอะนะครับแต่ว่าการที่ม็อบจะออกไปอะไรเงี้ยมันก็ไม่มีแล้วแหละนะการที่ว่าม็อบจะไป ช่วยกันอะไรอย่างงี้ก็ จะปะทะกันก็คงจะไม่มีโอกาสแล้วแหละ นะครับแต่ดูสิครับดูพฤติกรรมคนเสื้อแดงนี่ดูมันยังไม่ตาสว่างเลยนะมันยังว่าช่วยกันช่วยกันช่วยทักษิณ ตลกดีนะ เออ เราต้องมาช่วยกันสู้เพื่อทักษิณเซ่ทักษิณเป็นคนดี เออ นะ ก็เนี่ยแหละครับคนไทยมันยังไม่ตาสว่างนะมันยังมีแบบนี้เยอะนะครับมันยังมีแบบแบบนี้เยอะมากนะที่แบบว่าหลับหูหลับตาอยู่กับ ไอ้สามสิบบาทรักษาทุกโรคหลับหูหลับตาอยู่กับ อ่าอะไรนะสุวรรณภูมิทักษิณก็สร้างเสร็จอะไรเงี้ยหลับหูหลับตาอยู่กันอยู่แค่นี้นะครับ นะหลับหูหลับตาเชียร์ทักษิณไม่เลิกเนี่ยนะ ยังมีเต็มประเทศอยู่นะ ฉะนั้นก็นะมัน เออ วุ่นวายนะวุ่นวายกับทักษิณจริงๆเลยนะครับขนาดติดคุกยังวุ่นวายกันขนาดนี้ นะแล้วถ้ามันออกจากคุกมามันจะวุ่นวายขนาดไหนวะ ลองคิดสภาพนะถ้ามันออกจากคุกมาแล้วมันหายป่วยนะสมมติถ้ามันหายป่วยแล้วมันอะไร มันออกมัน คงแบบออกมาปลุกระดมอะไรเงี้ยนะ เออถ้ามันออกมาพูดมาอะไรกับพี่น้องประชาชนนี่ คงวุ่นวายน่าดูนะ นะ เออก็มันก็ป่วยก็อะไรก็เงียบๆก็อย่างเงี้ยก็ดีแล้วนะครับแอดมินว่า นะมันก็ไม่สามารถออกมาพูดออกมาโพธนาอะไรได้เห็นบอกลิ้นหัวใจรั่วนี่ใช่ไหม เออแพทย์บอกโอ้ยในขณะที่ไปตรวจนะลิ้นหัวใจรั่วเลย <laughs> เออ มันก็มีดีมีเสียนะนะครับ ในขณะที่มันรักษาตัวมันเออมันก็ดีนะมันก็ไม่ได้มาปลุกปั่นยุยงอะไรถ้ามันหายดีมันมันปลุกปั่นยุยงก็ยังว่าพอว่าไปอย่าง นะมันก็อยู่เงียบๆไปของมันอ่ะดีแล้วนะครับ เออให้คนมาท้วงให้คนมาอะไรปะทะกันเอง นะ โอ้ วุ่นวายยิงประเทศนี้นะเออ เนื่องจากตอนนี้ YouTube มีการปรับลดรายได้เป็นอย่างมากแอดมินจึงอยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับสนับสนุนให้แอดมินได้ทำรายการต่อไปโดยสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้หรือสแกน คิว อาร์ Code หรือเลขพร้อมเพย์ก็ได้นะครับหรือใครสะดวกกด thank you ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ ต้องขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ